นุนิวเพลงออกมาเพลงญี่ปุ่นจีนไทยอังกฤษเกาหลี
อืม
ครบหมดแล้ว มีอะไรที่จะทำอีก
จริง โหจริงๆ เพลง เพลงถ้าเป็นซิงเกิลตัวเองตอนนี้ภาษาจีนยังไม่มีครับใช่เราเคยร้องแต่แบบว่าร้อง
อ่า
cover หรือว่าเพลงของศิลปินท่านอื่นแต่ว่ายังไงเดี๋ยวก็มีอยู่แล้วครับแล้วก็วางแผนไปแล้วด้วย
แสดงว่าถ้ารออยู่ได้แน่นอน
ใช่ ต้องรอครับอยากให้แฟนๆแฟนชาวจีนรอฟังด้วยครับเพลงแบบอาจจะไม่ได้มีแค่เพลงเดียวด้วยอาจจะเราจะตั้งใจทำเพลงให้ดีที่สุดเลย
อัลบั้มเหรอ
อัลบั้ม อัลบั้มเอาปีหน้าวางแผนไว้ว่าอยากทำอยู่แล้วครับใช่แต่ว่าในอัลบั้มก็จะมีแบบซิงเกิลของผมแน่นอนอยู่แล้วหนึ่งสองสามสี่แต่ว่าก็จะมีเพลงอื่นด้วยเพลงบางเพลงอาจจะแบบ เป็นเพลงที่อาจจะไม่ได้ทำมาเป็น MV ก็ได้เป็นเพลงที่อาจจะทำมาอยู่แค่ในอัลบั้มอย่างเงี้ยครับ
มีเขาบอกว่าเราร้องเพลงได้หลายหลายภาษามากถ้าจะเป็นแบบว่าเครื่องเปลี่ยนภาษาเลยในตัวเองได้หมดเรามีแผนที่จะมีเพลงแบบว่าหลายๆภาษาลาไปหมดหรือยัง
โหวันนี้ก็เยอะมากนะครับ <laughs> อันนี้ก็ปาไปห้า
วันนี้ก็คือ
ตอนนี้ปาไปห้าที่เคยลองปาจะเจ็ดแล้วแหละครับผมว่าเออถ้าแต่ถ้ามัน จริงๆผมชอบนะชอบร้องเพลงภาษาต่างประเทศถ้าเกิดภาษาที่แบบเราไม่เคย รู้จักหรือว่าไม่ค่อยได้แบบสัมผัสบ่อยๆอย่างเงี้ยเวลาที่ลองได้มันสนุกมากเลยนะครับแต่เวลาฝึกก็จะยากก็จะแบบ ยากก็จะยากพอสมควรเลยถ้าถามว่าอยากมีไหมก็ถ้ามีก็ดีครับแต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไร
สมมติว่าเวลาจะร้องเพลงใหม่ๆภาษาใหม่ๆอย่างเงี้ยเรามีทริคหรือว่าเราแบบทำการบ้านกับเพลงภาษาใหม่ๆนั้นๆยังไงอะคะ
อืมก็ ผมจะ ฟังครับฟังแบบเก็บรายละ เก็บรายละเอียดเลยแล้วก็จะเปิดเนื้อเพลงในอินเทอร์เน็ตอย่างเงี้ยครับก็จะหาว่าแบบเนื้อเพลงเขา แต่ว่าบางภาษาเองก็จะอ่านยากก็จะอาจจะใช้ซับไทยด้วยครับแล้วก็ฟังเยอะๆแล้วก็แต่ว่าเวลาที่ฟังอ่ะต้องฟังแบบละเอียดมากๆเลยเพราะว่าบางทีเนื้อเพลงจะไม่ตรงกับที่เขาร้องครับหรือว่าบางทีเขาร้องรวบหรือว่าเอาแบบตัวสะกดของ
คำอ่าน
คำหน้า เอามาแบบมาเป็นมาขึ้นต้น
อ่าคำต่อไป
พยางค์ของคำต่อไปอย่างเงี้ยครับต้องฟังแบบละเอียดละเอียดเลย
แล้วต้องทำกับบ้านเยอะ
ใช่ครับเพราะว่าเราไม่รู้คำแปลด้วยครับถ้าเกิดกลัวแบบร้องผิดหรือว่าจริงๆเนื้อเพลงไม่ตรงกับเนื้อร้องอย่างเงี้ยครับใช่
อย่างเดี๋ยวเราจะมีที่ไปที่ญี่ปุ่นเนาะเราขนชุดไปยังไงบ้างเพราะที่นี่เราชุดเราอลัง มาก
เอ่มอันนี้ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกัน <laughs> ยังไม่แน่ใจเหมือนกันเลยครับก็ รอดูแล้วกันครับแต่ว่าชุดก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดเหมือนกันครับใช่แต่ว่าโชว์อันเนี้ยโชว์ก็มีอะไรใหม่ๆที่ทุกคนน่าจะแบบว้าวรอดูอยู่ครับ
ๆนี่คือเหมือนกับตื่นเต้นรอที่จะโชว์แล้วอะ
ตื่นเต้นครับ
แสดงว่าชุดนี้ชุดใหม่เอ๊ะชุดโชว์พิเศษที่เตรียมไว้นี่คือจะต้องแบบจึ้งมาก
อืมจึ้งครับ จึงเพราะว่าตอนนี้แบบจำเนื้อเพลงรอแล้วแล้วไม่ได้มีแค่เพลงเดียวด้วยที่มันเพลงใหม่
เป็นเพลงภาษาอะไรเอ่ย
ก็ไปญี่ปุ่นก็ต้องร้องเพลงญี่ปุ่นอันนี้บอกได้ครับต้องร้องญี่ปุ่นอยู่แล้วแต่ว่าร้องชิบูย่าแล้วแน่ละหนึ่งครับแต่ว่าก็จะมีเพลงอื่นๆด้วย น้องหล่นมีเพลงอื่นๆด้วยครับ
ได้ลูกได้
<laughs> ครับ
ก็แสดงว่าจัดเต็มไม่แพ้ที่นี่แน่นอน
ใช่แต่ว่าสเกลลดลงค่อนข้างพอสมควรเลยครับเยอะอยู่เยอะเลยแหละครับ
ต้องมีเต้นด้วยแน่นอนไม่พลาด
มีเต้นอยู่แล้วครับ
ช่วงนี้หลายๆคนบอกว่าโอ้ลุคของนุนิวนี่คือแบบ น่ารักแบบเปลี่ยนลุคมากอะไรเงี้ยทั้งใส่คอนแทคเลนส์ทั้งสีผมทั้งชุดทั้งแก้มอะไรเงี้ยเออยังไงสิช่วงนี้
อ๋อ ผมว่าโตขึ้นแหละครับช่วงที่ผ่าน
หรือว่าเรามีความสุขมากขึ้น
ใช่เรามั่นใจขึ้นด้วยบอกที่ผ่านมาตั้งแต่เกิดผมไม่เคยใส่คอนแทคเลยนะแล้วก็เพิ่งมาแบบใส่ได้ไม่นานเองครับไม่ใส่เพราะว่ากลัวครับกลัวมัน เจ็บทุกครั้งที่เวลาจะใส่อย่างเงี้ยคือใส่ยากมากใส่เองไม่ได้ด้วยตอนแรกถอดเองก็ไม่ได้ครับจนต้องแบบพยายามฝืนใจว่ามันต้องถอดแล้วในตอนนี้ถอดได้จนเริ่มชินแล้วครับแต่ว่าใส่เองไม่เป็น <laughs> เหมือนเดิมครับใช
อ๋อเหรอ พอ่ใส่แบบหลายๆสีแล้วมันก็คือเปลี่ยนลุคเราไปเลยเนอะ
เปลี่ยนครับชอบมากเลยจริงๆอยากจะใส่บ่อยๆด้วยแต่ว่าไม่ใส่บ่อยเกินไปครับเดี๋ยวแฟนๆจะเบื่อเดี๋ยวเราจะแบบไม่เหลืออะไรไว้ให้เล่นบางทีแบบงานแบบที่แต่งตัวจัดหรือว่าต้องแต่งหน้าจัดอย่างเงี้ยบางทีสีตาแบบนี้อาจจะเอาไม่อยู่ก็ต้องเปลี่ยนสีบ้างครับไม่ได้แบบไปด้วยกัน
เหมือนเราสนุกกับการแต่งตัวมากขึ้น
มากขึ้นครับ
ช่วงนี้แบบสนุกมาก
ใช่สนุกผมแล้วก็สนุกพี่ช่างแต่งหน้าด้วย <laughs> สนุกกันหมด
ตอนนี้ใส่ได้แล้วต่อไปงานคอนแทคเลนส์ต้องเข้าละ
เอาเข้าได้เลยครับพี่เข้าสามารถเข้าได้เลยตอนนี้นะครับคอนแทคเลนส์นะครับนุนิวช่วงนี้ใส่ค่อนข้างบ่อยเลยครับสีอะไรใส่ได้หมดเลย
อ่ะใกล้ปีใหม่ ช่วงเทศกาลเราคิดว่าเราได้เจอน้องนิวกับพี่ซีแบบเยอะแน่นอน
อ๋อใช่ครับเดือนหน้าได้เจอช่ำๆเลยครับเพราะว่างาน festival เยอะด้วยแล้วก็ต้นเดือนอย่างเงี้ยก็มีคอนเสิร์ตแล้วระหว่างเดือนอย่างเงี้ยโหงาน fest ไม่ได้มีแค่งานเดียวไม่ได้มีแค่สองสามงานด้วยคือเยอะกว่านั้นอีกครับ
จะได้ไปเที่ยวไหมปีใหม่ได้ไปเที่ยวไหม
จริงๆวางวันหยุดไว้แล้วแหละครับแต่ว่า จะไปเที่ยวหรือว่าจะอยู่บ้านนอนเฉยๆก็ยังไม่รู้เลยครับ
อ๋อแต่ว่าอ๋อแต่คือเตรียมแผนอาจจะพักผ่อนหรือใดๆก็ตาม
ใช่ครับวางไว้แล้วว่าโอเค วันนี้เราแบบ ขอหยุดพักผ่อนนะเพื่อเตรียมรับมือกับงานที่จะตามมาครับเพราะว่าแบบโหตั้งแต่ต้นปีเลยโปรเจกต์แบบบุ้ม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 มาเลยครับไม่งั้นเดี๋ยวจะตุบ
เตรียมเซอร์ไพรส์แต่ว่าเซอร์ไพรส์ก็คืออัดแน่นที่เราบอกว่ามีเซอร์ไพรส์อัดแน่นแน่นอน
ซะก่อนครับ อัดแน่นเหมือนกันครับเดือนหน้ามีเซอร์ไพรส์มีโปรเจกต์เซอร์ไพรส์ครับแอบไปทำมา
เดี่ยวหรือคู่
อ่า
เดี่ยวหรือคู่
อ่ะอืมเดี่ยวหรือคู่ อ่ะปะอืม เออรอดูครับ <laughs> ยังพูดไม่ได้อ่ะ
อ่ะโอเคก็ฝากเลยค่ะฝากงานเรา
ครับ
ทุกคนจะรู้รออยู่ที่เราตาม
ครับก็อย่างแรกเลยฝากเพลงของผมละกันครับเพลง First Date at Shibuya นะครับก็เป็นซิงเกิลเดบิวต์ภาษาญี่ปุ่นของผมเพลงแรกเลยก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับเป็นเพลงน่ารักน่ารักเกี่ยวกับเดทครั้งแรกที่ในชิบูย่านะครับก็ร้องเป็นภาษาญี่ปุ่นทั้งเพลงเลยแล้วก็ถ่าย MV ที่ประเทศญี่ปุ่นด้วยครับอยากให้ทุกคนเปิดฟังบ่อยๆแล้วก็ต้นเดือนหน้าต้นเดือนธันวานะครับในวันที่6ธันวาผมจะมีจัดนุนิว Dreamcatcher in Japan นะครับจัดทั้งหมด2รอบเลยเป็นการเอาคอนเสิร์ตของที่ไทยเนี่ยไปไว้ที่ญี่ปุ่นนะครับยกไปที่นู่นเลยก็หวังว่าทุกคนถ้าเกิดว่าใครสะดวกก็อยากให้ไปดูนะครับแล้วก็ ภายในเดือนหน้าจะช่วงไหนก็ตามจะต้นจะกลางจะปลายก็จะมีโปรเจกต์ลับที่ ทุกคนน่าจะว้าวแน่นอนใช่ผมก็ว้าวมากผมชอบอันนี้มากๆเลยครับอยากให้ทุกคนรอดูรอฟังรอชมเลยแล้วก็ฝากข้ามฟ้าเคียงเธอด้วยครับใช่แล้วก็ฝาก ภาพยนตร์กับทาง GDH ด้วยครับเพราะว่าอีกไม่นานก็ ตอนนี้จริงๆเริ่มมีการเคลื่อนไหวแล้วครับใช่อีกไม่นานครับจะเริ่มจริงจังแล้ว
แน่นจริงๆโอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ